ทอดกำลังดี นวดเลยพี่น้องกระดอกบัตรเลย
น้ำจะได้หยดไหลตลอดเวลา
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้ส้มตำอีกแล้วพี่น้องส้มตำบักหุ่งเฮอเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเมนูคือนี่เป็นฮอทดอกไก่ใช่ไหมเธอ
อืม
ฮอทดอกไก่ทอดสองแพ็คนี่พี่น้องเอาไปกินน้ำมือเทียงน้ำ สองอย่างนี่
แล้วก็ได้ข้าวสวย
ผัด
กะเพราไข่ดาว
ผัดมันกะเพราผัดพริก
อ้าวแกงไข่ดาว
ผัดพริกแกงเครื่องในไก่ มาแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ
มาจ้ากินข้าวกับหมูอ้วนนะจ้า
กินน้ำกันพี่น้อง <laughs> กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานนี่แหละ
บักมะละกอก่อน ชิมก่อน อร่อยป่ะ
อืมข้าวร้อน
อืม
ได้ปะ
ส้มตำแซ่บเยอะ
เบื่อคำว่าอยู่เนี่ย อีกแล้ว ไม่ต้องมาแล้วกินไปแล้วไม่เอาแล้ว
ก็บอกว่าให้ซื้อให้ซื้อมาซื้อเนี่ย
ครับ
อืม ก็มีแต่ของแซ่บๆกันมาเนี่ย
กลับฮะ
อันนี้ก็ถูกใจอันนั้นก็ถูกใจอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็มา
ครับ คักคัก อืม ฮอทดอกอร่อยสีสวยมาก ทอดกำลังดี นัวเลยพี่น้องฮอทดอกบัตรเลย นัวอยู่เนาะ <coughs> ส้มตำก็แซ่บ อืม ก็แน่ๆกับหอมหอม เอฟซีบอกว่าเออ ใส่แล้วแหน่ไปเสียบดินก็ป่งนะ
ก็เจ็บก็เจ็บก็ขึ้นไง
ป่องนะ เดี๋ยว
อืม
<coughs> แต่ดินที่นี่เป็นดินทรายเนาะ <coughs> มันต้องรดน้ำ
ต้องชุ่มชื้นตลอด
ตรงนี้มันแห้ง
เพราะมันรดไปมันก็แห้งอ่ะ
ไม่รดไปก็แห้งเร็วเลย
แล้วนี่ไงขวดน้ำเจาะรูเขาดิ ขวดน้ำเจาะรูทำน้ำหยดอ่ะ น้ำจะได้หยดไปตลอดเวลา
มาหุ้งกระเฮิมพริกกับสีเหลือง กับ จิมมี่
อาบน้ำแล้ววิ่งผ่านน้ำ ขึ้นเร็วแท้
แล้วก็วิ่งผ่านกล้องนั้นเมื่อกี้ เขาวิ่งผ่านน้ำอะไรเขาอาบน้ำปกติ ใครจะอาบน้ำเช้าเหมือนกัน อาบน้ำเช้าตื่นเร็วถูกแล้ว เขางานสิบเอ็ดโมงเพียง ตื่นแปดโมง ให้กับเขา หมอข้าวรอบอกว่า
เพราะ
พรุ่งนี้ทำกับข้าว
พ่อหมูอ้วนนอนตื่นสิบโมง
สิบโมงที่ไหน หามา ช่วงที่ค่อยให้กับเหตุคอยให้กับข่าวมึงบ่อยกับอาบน้ำแต่งตัวแล้ว เขียนคิ้วแล้ว <laughs> เป็นบ้า
อืม
อืมอืมใช่ไหม
<laughs> ก็ผู้ใหญ่บ้านตื่นแปดโมงแต่หมูอ้วนตื่นเจ็ดโมงครึ่งเนาะ
กินทำอะไรเชลเล็ตติ้งไก่
อืม เข้าห้องน้ำเลย
อืม
เข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมง
ธุระทำธุระห้องน้ำ
นั่งทำใจ แล้วน้ำมันเย็นเนาะทีแรกอะเปิดอะ
ต้องเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำถึงจะอุ่น ไม่อุ่นหรอกแต่ว่าอาบได้ <coughs>
มันก็อาบได้เลย แต่ที่แรกเปิดที่แรกมันเย็นมากไง
มันเย็นไงเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น
นี่ก็น้ำแข็งนะ เวลาน้ำโดนปั๊บก็
สั่นอยู่ทดๆอยู่ ไม่วีไม่เหรอไม่วี ส้มตำก็เผ็ด เผ็ดไหมส้มตำ หรือว่าจะเป็นหวัด <coughs> ผมไม่กินผักเลยลูก
กินยาเมื่อกี้ลูก ตักข้าวเยอะไปหน่อย
อืม
กินให้หมดแล้วเนี่ย
ก็พอไหม
มันหมดแล้วผม
เบอร์อะไรเนี่ยข้าวสาร
หมดก็จืดกว่า คือตรงนี้แหละ
คือที่ห้องเก่าที่ เหมือนบ้านโน้นนะ
เหม็นฉาบ
ฮะ
เหม็นหืน
นะ เขาซื้ออะไรอ่ะ <coughs> ข้าวอินเดียเหรอ
ถ้าเข้าอินเด็กซ์อย่างนั้นอ่ะมันจะยาวไหม
อาบน้ำก่อน
โอ้
ไม่ได้เจ๊
อืม
อืม จับบ้าง
แจ๊บ
เอาจุก <coughs> ขออยากกินน้ำพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้กับข้าวกระแซบผักแซบแน่พี่น้อง ส้มตำกระแซบ อันที่จงไว้บ่แม่นหยังพี่น้องจงไว้กินตอนรอบเที่ยงนะพี่น้อง <laughs> ทำเยอะจริงแต่ว่าทำไว้กินตอนเที่ยงด้วยเนาะมื้อนี้ก็ จำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อมาด้วยความคิดหอดคิดถึงและความห่วงใย <laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ที่บ้านเราหน้าหนาวนะครับห่มผ้า บางคนกับพิงไฟเถื่อนคนโบราณบ้านเฮาเห็นบ่ขากระแตกบางคน <laughs> ขนาดขาฉันยังแตกเลยเธอหน้าหนาวที่นี่อ่ะอืมเอาเมื่อนี้ <coughs> ไปแล้วครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่จ้า